เขาเรียกว่ามะหุง โอ้สุรสใส่ลงไป โอ้ ซ่อนหนึ่งไปเลย ทุกคนครับวันนี้วันเกิดลุงนะครับเราจะไปเซอร์ไพรส์เขาว่ามันจะเป็นยังไงว่าเขาจะทำหน้ายังไงนะครับ โดยที่เราไม่ได้บอกเขา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับนะ
วันนี้เรามีงานกินเลี้ยงกันที่ร้าน เราปิดร้านจ้างหมอลำซิ่งมา แล้วก็ไปกินโต๊ะจีน
ยืมรถไอ้ทายังทายังไม่ให้
แล้วนี้เรากำลังจะไป คนอื่นไปก่อนแล้วเขาขี่รถตู้ไปเหลือแต่เรา ที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไป
โขนาไปหน่อยพี่จ๋าโขนายดูหน่อย
อายหนูไม่สวย
นี่มีคนซ้อนท้าย
สกอยซ้อนท้าย หนูอายยาย
หลงหลงทางมานะคนนี้
หนูอายกล้อง เอาปินไปเดี๋ยวนี้
หลงทางมา
นี่ก็ไปซื้ออะไรมาเนี่ย
พอดีจะจะเก็บไปด้วย
บุยแบบไปตักกระบะ
นี่โอ้ ว่าแล้วต้องตั้งอยู่หน้าร้าน นี่ มีโต๊ะจีนด้วย โอ้โห รถเราจอดตรงไหนนะเนี่ย
รถใหญ่เราเนาะ รถใหญ่เราจอดตรงไหน
หาที่จอด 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 หาที่จอด
ใครเป็นคน
นี่คุณก็มาขายดิ
อื้อหือ
อ่า นั่นว่าแล้วรถรถตู้ยังไม่มา
โอ้ยังมาบ่พอด
เออ ทำไม รถตู้รถตู้เพิ่งมา
คนนี่มาไหลเอากูได้เสียลิขสิทธิ์
ถ่ายก็ไม่ได้
เสียลิขสิทธิ์
นี่นี่นี่คือครัวของเรา นี่คือครัวส้มตำของเรา
ต่อกันเลย โอ้ยกระปุกน้อยเนี่ย
ครับสุดเหรอ
จอมยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์กับบักคัก
มาแล้ว
นะ
สวัสดีครับ
กินแล้วเก่งแต่ละคน
ครับผม
บัตรลูกค้ามามันคือบ่สวัสดีครับนี่เนี่ย
เรียน ศึกษามาก
อย่างก็
เดินมาหา รถตู้ คนขับรถตู้เราจะจะไปแล้ว ไม่ไม่กินเลยเราไปแล้ว
ไปก่อนไปก่อน กลับแล้วกลับแล้ว
คนนี้ขี้อายคนนี้
กลับแล้วครับ
เล่นไพ่อย่างเดียว คุณต้องกำลังเอาขนม ไปวางไว้บนโต๊ะเขาเกี่ยวตอนนี้กำลังจัดโต๊ะอยู่
ข้าวเกรียบครับผม
ยังจัดโต๊ะไม่เสร็จ เดี๋ยวรอทุกคนมา ตอนนี้เรากำลังจะตำมะหุ่งกินนะฮะ โดยโดย พี่ขาวของเรานะฮะกำลังจะตำมะหุ่งนะฮะเขาเรียกว่ามะหุ่ง ดูใส่ชูรส
ใส่ชูรสเยอะๆใส่ลายแสบลาย
โอ้โห เขาบอกว่าใส่หลายแซบหลาย ใส่หน่อยแซบหน่อยเขาบอกว่า นี่คือคนตำของเรานะฮะ ใครอยากกินส้มตำก็มาสั่งตรงนี้ได้เลยนะครับ
แซ่บเด้
เดี๋ยวพี่ขาวตำให้กินฟรี วันนี้กินฟรี พรุ่งนี้จ่ายตังค์
เอาบัดนี้มีดเด้บัดนี้คนแก้วมีด
อ้าว
มีด
ให้ผมเอามีดนี่ในครัว ได้แล้ว โอเค ได้มาแล้ว
อะไรมีดไม่คมเหรอ
มันไม่มันไม่มีมีดเนี่ย
เอาแล้วมีดไปไหนมีดเล็กมีใช้อยู่เนี่ย อันนี้ก็ถ่ายจังสู ถ่ายจังเลย
<laughs>
ถ่ายอย่างจังเลย
เออ พี่ขาวไม่เห็นมีดไซส์ผมไปเอาในครัว
เอาหามเอาแต่เฮีย
เอาเฮียเฮียเฮียได้ แต่อยากกินก็ตำเอา
ใส่ระบสุรสใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย
ใครยับ
ตอนนี้ยังไม่มีคนมานะ มีแต่ มีแต่พวกเรามากำลังหาโต๊ะนั่งอยู่ ส่วนพวกที่อยู่โรบอทยังไม่มา มีแต่พนักงานร้านช้างมา
ไม่เมาใช่ไหมมึงเดินเข้าไปหา
นี่น่ากินไหม โอ้โห บอกเลยว่าคนนี้ตำมะละกอนี่สุดยอด แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้ใส่ชูรสอย่างเดียว นี่เราได้ส้มตำมาแล้ว ยูทูบเบอร์ครับ นี่
ไปนำ
เสิร์ฟก่อน
ส้มตำให้ตำ
ขาวไอ้ขาวเป็นคนตำ นี่ตำอีกแล้วครกที่สอง สงสัยอร่อยมากเลย ขายดีมาก นี่ น้ำของเรานี่ก็เป็นน้ำของเรานะ ด้วยบาร์น้ำ คนนี้ คนนี้เน้น เน้นเบียร์อย่างเดียว เพราะว่าจะได้ขายขวด ยูทูบเบอร์ เบียร์ของเราเต็ม วันนี้ทั้งคืน นี้คนกำลังทยอยมา คนที่มาก่อนก็จองโต๊ะจองอะไรก่อนแล้ว รอให้คนมาเนี่ย ของคนเราก็ทยอยมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจับกัน รอให้ทุกคนมาครบกันก่อน ระหว่างรอเราก็มาดูพี่ขาวตำส้มตำ ไม่ได้กินเบียร์หรอกวันนี้ ขายแต่ส้มตำอย่างเดียว เนี่ย คนตำอร่อยก็อย่างนี้แหละ มีแต่คนไซให้ตำกินให้กิน
ว่าฉลาดเลย
กำลังละย่างลูกชิ้น
ถ้าย่างโตคือว่าฉลาดเนี่ย
เออ
เอาทางนี้คะแนนย่างฉลาด
ฝั่งนั้นคือครัวส้มตำนะฝั่งนั้นน่ะ ฝั่งนี้คือครัวปิ้ง ส่วนฝั่งนู้นคือโต๊ะจีน อันนี้ปิ้งตำจีน นี่คนปิ้งของเรา
เอาอย่างนี้หน่อย
ปิ้งลูกชิ้น
เอาอย่างก็ห้าอย่างอ่ะเนี่ยใจเย็น
อืม
ในนั่นเนาะ นั่นน้ำจิ้มลูกชิ้นอยู่ในหม้อใหญ่เด้อ อันนี้มะล่า
มีแต่คนกินหมาล่า
ได้มาแล้วนะ
มาแล้ว
<laughs> ไม่มีใครกินน้ำจิ้มลูกชิ้นเลย อันนี้คือครัวส้มตำ นี่มื้อนี้แม่ม่านเขาตำให้สู่กิน เออแซ่บๆโอ้สูรสใส่ลงไป
แซ่บเด้อแม่ม่านเด้อ
โอ้ ซ้อนหนึ่งไปเลย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้ผู้ซอยเนาะ ผู้ซอยคือผู้สอกับบ่ฮู้แหละ ผู้ซอยบ่ ใส่ลงไป อะไรไม่พอก็ใส่ลงไป สูรสไม่พอก็เติมลงไปอีก ใส่มะนาวลงไป อื้อหือไม่พออะไรก็ใส่ลงไป เมื่อกี้นี้ใส่ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกไปครึ่งกระปุก แซ่บๆเด้อ
ไปเลยเลยไป นั่งใส่เลย
โอ้น่ากินมาก
โอ้น่ากินมากเลย ลูกชิ้นไหม้แล้วไม่มีคนดู โอ้โห มันไหม้แล้ว อืม ตอนนี้เราก็ทำงานคนเดียวพลิกคนเดียว ปิ้งคนเดียว ไม่มีใครดู โอ้ยโอ้ยร้อน โอ้คนก็มาเกือบจะทุกคนแล้วเห็นไหม เยอะเลย ตอนนี้เรารอปิ้งลูกชิ้นอยู่ ใกล้จะสุกแล้ว ทุกคนครับวันนี้วันเกิดลุงนะครับ เราจะไปเซอร์ไพรส์ลุง โดยที่เขาไม่รู้ตัว มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เราแอบซื้อเค้กไว้ให้เขา เราจะไปเซอร์ไพรส์เขาว่ามันจะเป็นยังไงว่าเขาจะทำหน้ายังไงนะครับ โดยที่เราไม่ได้บอกเขาพอดี มีงานเลี้ยงพอดีเลยพอดีได้ได้จังหวะพอดี ตรงกับวันเกิดของเขานะ แล้วเรา จะไปเซอร์ไพรส์เขา Birthday ลุงนะครับ To you Happy birthday to you Happy birthday to you ลุงหน่อย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรักนะ
นี่วันนี้ซื้อซื้อเค้กให้ลุง วันเกิดของลุง
Happy birthday คุณกุ๊กน้อย
Happy birthday นะครับลุง ขอให้มีความสุขมาก
กุ๊กน้อยอร่อยชัวร์ ขอให้อายุยืนยาวนะครับ ขอให้เจริญในหน้าที่การงานครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยด้วยนะครับ Happy birthday to you. เดี๋ยวช่วงนี้สนุกสนานกันต่อครับผม
ขอให้ลุงมีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือกับบรรดาแฟนๆที่มอบความรักทุกแรงใจและดีเสมอมา ศิลปินดวงใจไกรสอนน่ารอจัดเทิดทูนบูชาความรักจากท่านไปตลอด